สวัสดีค่ะ ร้าน MUG R chee wa นะคะ ร้าน MUG R chee wa จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการในด้านธุรกิจ โดยเฉพาะให้ผู้เรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สามารถที่จะมาเรียนรู้ และก็เริ่มทำธุรกิจไปกับเรา อีกทั้งยังเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผู้เรียนด้านอาชีวศึกษานะคะ ทุกสาขา ร้านมาร์คของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านที่จำหน่ายชากาแฟและก็เบเกอรี่ทั่วไป ที่เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษา ท่านที่สนใจนะคะ ชอบจิบชากาแฟพร้อมกับดูงานศิลปะไปด้วย ก็สามารถที่จะเข้ามา นั่งชิลจิบชากาแฟ แล้วก็ชมงานศิลปะของนักเรียนนักศึกษาไปพร้อมๆกัน ทั้งยังมี ของฝากของที่ระลึกนะคะ ที่เป็นฝีมือของนักเรียนนักศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ที่นำมาจำหน่ายในศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ร้านของเรานะคะก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะคะ หรือว่าสมูทตี้ ต่างๆ น้ำโซดาสำหรับเมนูที่เป็น signature ของร้านนะคะ ก็จะเป็นแก้วนี้เลยค่ะมัมเบอรี่สมูทตี้ทำไมถึงต้องเป็นมัมเบอรี่ล่ะคะ ก็เพราะว่ามัมเบอรี่เป็นพืชถิ่นที่มีมากในจังหวัดมหาสารคามนะคะ อีกทั้งเรานำมัมเบอรี่มาเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวพืช ที่เกษตรกรปลูกในท้องถิ่นให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งส่วนผสมหลักก็ยังเป็นส่วนผสมจากนมโคสดที่ได้จากฟาร์มโคนมโคก่อนะคะ เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนธุรกิจของชุมชนให้ก้าวเดินไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนผสมหลักนะคะของเราก็จะมีมัมเบอรี่ผลมัมเบอรี่นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตเนี่ยจะเป็นรสชาติอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นรสชาติธรรมชาตินะคะ แล้วก็ วิปปิ้งครีมนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เรานำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปในโถปั่น แล้วก็ปั่นใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เข้ากัน แล้วนำออกมาแต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีม แล้วก็ผลมะลิสด
สำหรับการเดินทางมาที่ร้าน MUG R chee wa ของเรานะคะ สามารถเดินทางได้จากถ้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร้าน MUG R chee wa ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ ด้านหน้าบริเวณวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามนะคะ ซึ่ง สามารถตรวจสอบเส้นทางผ่านทาง Google Map เพียงพิมพ์คำว่าร้าน MUG R chee wa คุณลูกค้าก็สามารถขับรถมาตามเส้นทางได้เลยนะคะ เมื่อคุณลูกค้ามาถึงร้าน MUG R chee wa ของเรา คุณลูกค้าก็จะได้สัมผัสกับกาแฟและขนมเพื่อสุขภาพ ดิฉันรับประกันเลยค่ะว่าคุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมเมื่อท่านมาถึงร้าน MUG R chee wa ของเรา ต้องสั่งเมนูนี้ค่ะมัมเบอรี่สมูทตี้แก้วนี้ค่ะ อร่อยค่ะ